ใหม่ เรามีเรื่องจะบอก เราเลิกกันเถอะ ดูสภาพเธอดิตอนเนี้ยแม่งโคตรอ้วนเลยว่ะ ฉันไม่อยากมีแฟนอ้วนแบบแกว่ะ เราอายอ่ะ คนบ้าอะไรวะ วันๆแม่งห่วงแต่เรื่องกิน ไม่คิดจะดูแลตัวเองหน่อยเหรอวะ ฉันอายว่ะ เลิกกันเถอะ ไอ้อ้วน ฉันอายว่ะ ไอ้อ้วนอ้วน
ผมใหม่ครับ ที่ใครๆก็บอกว่าอ้วน อ้วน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 แม่งผมก็อ้วนจริงว่ะ เฮ้ยเราจะอ้วนแบบนี้ไม่ได้แล้วว่ะใช้วิธีง่ายๆเลย search Google ซึ่งทุกเว็บส่วนใหญ่เขาก็บอกให้ดื่มน้ำ ผมก็ทำตามนะ แม่งไม่ลดว่ะเท่าเดิมดื่มมันยังไม่พอวะ ดื่มดื่มดื่มอีกดื่มเข้าไปอีก เท่าเดิม พอละ นี่ไงเจอละที่เขาบอกให้ห่มผ้าหนาๆให้ร่างกายร้อนๆจะได้เผาผลาญไขมัน ผมก็ลองทำดูนะ ก็ยังเหมือนเดิม เศร้าว่ะแม่งไม่ได้ผลเลย นี่แหละครับเอฟเฟกต์140 โลของผม เฮ้ยเจอประจำแบบเนี้ย โปรแกรมลดน้ำหนักด้วยแพทย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณใหม่วันนี้มาหาหมอเรื่องอะไร
นี่แหละครับหมอจา คนที่จะมาช่วยผมลดความอ้วน
จะลดน้ำหนัก
โอ้แล้วตอนนี้หนักเท่าไหร่
ตอนนี้140
แล้วเคยลดน้ำหนักมาบ้างไหมคะ
โอ้ทำมาเยอะเลยครับ
อืม
นี่เลยเขาบอกว่าเอาโซดาผสมกับเมล็ดแมงลัก
ค่ะ
มันจะไปบานในท้องทำให้เราไม่หิวแต่ถ้าไม่พอใส่น้ำมะนาวทำให้ระบบขับถ่ายทำงานดีย่อยไม่ทันพอ
ค่ะ อืม อา ไม่ทัน
วิธีถัดไปครับ
ค่ะ
ใช้ผ้าห่มหนาๆคลุมร่างกายมันจะทำให้เราอะร้อนแล้วมันจะไปละลายไขมันน้ำวันหนึ่งผมดื่มไม่รู้กี่ลิตร
อืม อืม
ขวดใหญ่ๆ 3-4 ขวดดื่มมาแล้วครับผมลองมาหมดแล้ว
ลดไหมคะ
ไม่ลด
<laughs>
มันเริ่มใช้ชีวิตยากแล้วครับเดินขึ้นตึกก็เหนื่อยนะครับขึ้นลิฟต์คนก็ไม่ให้ขึ้นหาว่าแน่นแล้วก
ฉัน็อายว่ะ ไอ้อ้วน
คุณใหม่คะ
ครับ
แล้วคุณใหม่มีโรคประจำตัวไหมคะ
เท่าที่รู้ยังไม่มี
แสดงว่ายังไม่เคยตรวจ
ใช่เพราะว่าทฤษฎีคือถ้าตรวจก็เจอไม่ตรวจคือไม่เป็นไร
<laughs> โอเคค่ะจากวันนี้ที่หมอตรวจคุณใหม่นะคะเจอว่าคุณใหม่เริ่มมีความดันสูงแล้วนะคะตัวน้ำหนักของคุณใหม่เองเนี่ยเมื่อคิดค่าดัชนีมวลกายเนี่ยอยู่ในภาวะอ้วนระดับ3ร่วมกับผลเลือดของคุณใหม่ค่ะคุณใหม่มีความเสี่ยงในเรื่องของเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองในระดับหนึ่งมีความดันสูงโดยที่ยังไม่ได้มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกใดๆหมอคิดว่าคุณใหม่น่าจะไปตรวจ CT Coronary Calcium Score นะคะ
CT Coronary Calcium Score
CT Coronary Calcium Score เป็นการวัดระดับแคลเซียมผนังหลอดเลือดหัวใจ ตรวจหาหินปูนในเส้นเลือดหัวใจ ที่อาจเกาะอยู่ในผนังหลอดเลือด ลิ้นหัวใจ เยื่อหุ้มหัวใจ ซึ่งอาจนำไปสู่โรคหัวใจ และหลอดเลือดตีบตัน การตรวจนี้ทำให้แพทย์ช่วยประเมินแนวทางการรักษาของคนไข้ได้
Coronary Calcium Score มันคืออะไร ไม่เห็นเกี่ยวกับโรคอ้วนเลย ออกกำลังกายก็ได้แล้วป่ะ
คุณใหม่มีความเสี่ยงในเรื่องของเส้นเลือดหัวใจ มีความดันสูง คุณใหม่มีในเรื่องของเส้นเลือดหัวใจ มีความดันสูง คุณใหม่น่าจะไปตรวจ
ศูนย์รวมแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง โรงพยาบาล Navavej 1507